คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวนะคะของแม่หญิงการะเกดสาวเบลล่าราณีกันบ้างค่ะโอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเธอ lucky in love เอามากๆเลยนะเพราะว่าทางด้านของสาวเบลล่าเองก็ได้มีการออกมาพูดไปแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคุยนะคะกับหนุ่มวิลชวิณอยู่นั่นเองก็ตามที่เป็นข่าวไปอาสาวเบลล่าก็บอกแบบนี้คุณผู้ชมแล้วทีนี้เนี่ยใดๆเลยเมื่อ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามเธอได้ยินแบบนี้แล้วก็พากันฮือฮาเอามากๆพร้อมทั้งมีการแสดงความยินดีกับสาวเบลล่าอย่างล้นหลามที่เธอเนี่ยกลับมามีสถานะหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งในตอนนี้แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าในทุกๆครั้งเองเนี่ยที่ทางด้านของสาวเบลล่าเองเธอมีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะโพสต์รูปภาพต่างๆออกมาผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนี่แหละใดๆเลยคุณผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายและสัดส่วนมากเลยเนี่ยจะคอมเมนต์นะคะไปในทางที่บอกว่ารอชมภาพคู่ของสาวเบลล่าแล้วก็พี่หมื่นอย่างหนุ่มวิลชวิณค่ะซึ่งล่าสุดนี้เลยนะคะทางด้านสาวเบลล่าเองเนี่ยเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพซึ่งคือภาพนี้เลยเธอเนี่ยไปกินอาหารนี่แหละไปทานข้าวนะคะแล้วก็มีภาพถัดไปที่ถ่ายอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินั่นเองแล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้นะยังมีภาพต่อๆไปอีกด้วยทั้งไปดูงานศิลปะอะไรต่างๆด้วยนะคะแล้วทีนี้ค่ะหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของสาวเบลล่าราณีถูกเผยแพร่ออกไป เอฟ ซี แฟนคลับเองก็ไม่พลาดเช่นกันนะคุณผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์อีกเยอะแยะเหมือนกันนะคะทั้งบอกว่าใครถ่ายให้เนาะถ่ายไปคาดหวังว่าจะได้เห็นพี่หมื่นแล้วก็มีคนอื่นนะคะเข้ามาตอบกลับด้วยนะคะบอกว่าเหมือนกันค่ะหวังจะได้ยินเสียงก็ไม่ได้ยินก็ไม่ต้องส่องก็รู้เขาไปเดทกันก็แฮปปี้แล้วเช่นกันค่ะพรุ่งนี้มารอลุ้นกันอีกทีนะคะพวกเราสุดท้ายก็ว่างเปล่าแค่ร้องเพลงแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันนะคะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าลุ้นเหมือนกันซึ่งอ่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะลุ้นภาพคู่ของสาวเบลล่าแล้วก็พี่หมื่นอย่างหนุ่มวิลชวิณเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปแหละว่าสาวเบลล่าเนี่ยถ้าต่อไปนะคะเธอมีการออกมาโพสต์รูปภาพต่างๆเอ๊ะแฟนคลับเนี่ยมีโอกาสนะคะจะเห็นรูปคู่ของสาวเบลล่าแล้วก็หนุ่มวิลชวิณไหมอันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทางด้านผู้จัดการส่วนตัวอย่างพี่พลอยเองก็ได้มีการเข้ามาแซวสาวเบลล่าด้วยซึ่งพี่พลอยเนี่ยก็บอกนะคะว่าปกติกินเก่งแบบนี้อ่ะแล้วก็มีคนอื่นนะคะแฟนคลับเนี่ยได้มีการเข้ามาตอบกลับพี่พลอยด้วยค่ะบอกว่าเป็นอย่างที่คิดใช่ไหมคะคุณพลอยพี่พลอยพี่พลอยต้องมีเบื้องหลังออกมาให้ดูแล้วค่ะคนเรามักจะกินเก่งเวลามีความสุขนะ แล้วก็ยังไม่หมดมีอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันนะคะ ที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับพี่พลอยที่เป็นผู้จัดการของสาวเบลล่าอ่ะคุณผู้ชมคะหลังจากนี้ก็มารอลุ้นกันอีกทีนะคะ ภาพคู่ของสาวเบลล่าแล้วก็หนุ่มวิลชวิณเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นจากโซเชียลส่วนตัวของสาวเบลล่าแต่เราก็อาจจะมีความหวังอยู่ที่พี่พลอยก็ได้ อันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะ